สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กับ Lot Mining นะครับ ผมจะเปลี่ยนซีรีส์ใหม่ละ ทำซีรีส์ไหมครับไม่เคยได้เลย ทำซีรีส์ไหมครับไม่เคยได้ โคตรเกลียดอะ อ้ายอ้อย เดี๋ยวเวลาตัดไม้แล้วกูเว้ยโอเคครับ นี่ก็เปิดซีรีส์ใหม่นะครับ เกม Lot Mining ครับ เปิดซีรีส์ใหม่ ระดับ Minecraft นะครับ ผมอยาก ผมอยากเล่น Terraria นะจริงๆ แต่ไม่มีตังค์อ่ะ เออ ก็เลยมาเล่นเกมไอ้ไอ้บัดซบนี่แหละ อ่า อยากจะบ้าตาย แล้วทำไมกูไม่คาบขวานมาวะไอ้เหี้ย เออช่างแม่งมัน เสียงเกมอาจจะดังกว่าเสียงผมสักครู่เดียวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาเสียงเกมเบาๆก่อน ประมาณนี้นะจะได้ยินเสียงผมชัดเจนนั่นแหละ เฮ้ย อยากเจอไบโอหมู่บ้านไวๆมากเลยคุณผู้ชม เกม Lot Mining คือเกมที่หาหมู่บ้านง่ายๆ ไม่เหมือนเกมนะครับ หาแทบตายก็ไม่ก็แทบไม่มีวันเจอผมอ่ะ ผมเป็นคน ดวงส้วนทีนมาก คนที่เข้ามาก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะคุณผู้ชม ให้คลิป hardcore ผมเรตติ้งดีอยู่นะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูในคลิป hardcore เอ็น แอนแอนที่เพิ่งจบซีรีส์ไปเบอร์คิปเปอร์ ไม่อยากจะบ้าตาย จบซีรีส์เบอร์คิปเปอร์แต่เรตติ้งดีใช้ได้เลยนะ โดยเฉพาะไอ้ TikTok โดยเฉพาะไอ้ story ของ YouTube อะ เรตติ้งดี ผมขอบคุณผู้ชมเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้คลิปผมผมคงไม่มาถึงจุดนี้แล้วมั้งเนี่ย เออ โอ้ย โอเค ผมขอคาบของแป๊บนึง โอเค คุณผู้ชม ผมได้คาบของมาละ ผมก็ทำการตัดไม้เลยเว้ย นี่อะไรเนี่ย no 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 พี่พี่แอคไม้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันน่าจะเออเลอสักนิดหน่อย ก่อนหินพังไวเหลือเกิน แกะอยู่ไหนเนี่ยไอ้ปรีได้ ขออภัยกับคำหยาบนะครับ เสียงผมอาจจะไม่ดัง มั้ง นะคุณผู้ชมเพราะผมมีตัวเพิ่มเสียงอยู่ โปรแกรมตัดต่อผม ก็อาจจะได้ยินเสียงผมดังก็ได้จริงๆผมพูดเบามาก เอ้ย นั่นแล้วกูไม่ขุดบล็อกนั้นก่อนวะ โอ้ย จะบ้า ผมอาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากนะคุณผู้ชม ผมขี้เกียจ โอ้ยปะหาเอ้ย กดผิดก็กดผิดเนาะ ผมค่อนข้างขี้เกียจตัดต่อเลยตอนเนี้ย ตัดต่อไปคนดูเขาก็ไม่ค่อยดูเหมือนเดิม ไม่รู้ผมจะตัดต่อทำไม ยิ่งตัดต่อคนดูเหมือนยิ่งไม่ดู คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยตัดต่อนะ ตัดต่อแค่บางช่วง เข้าใจไหม ผมเป็นคนทำเองตัดต่อเองนะ ถ้าคลิปผมถึงหนึ่งหมื่นวิวผมจะ มาทำไอ้ช่วงคุยคอมเมนต์ ให้ผู้ชมคอมเมนต์เยอะๆ เพราะคลิปผมใกล้จะถึงหมื่นวิวแล้วหมื่นวิวเออ เอ้ย พูดยากจังเนาะ เออ จริงๆใช้ดาบขุดเนี่ย แกไม่หลอดสายตาขาดหรอก ระหว่างนี้ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะ ไม่ให้คนดูเบื่อ โอเค ตัดไปตอนเจอหมู่บ้านเลยแล้วกัน ให้ช่วงผมไม่ได้เจอหมู่บ้านแล้ว คือมันเดินแป๊บเดียวเว้ยก็เจอแล้วเว้ย ไม่เหมือนในเกม Minecraft ที่ ชาติหนึ่งอ่ะมันชาติหนึ่ง ผมไม่ได้มากูเกม Minecraft นะ แต่ผมรู้สึกว่าเขา หาหมู่บ้านแบบ ชาติหนึ่งกว่าจะเจอมั้ง อ้าวแกคุณรู้ว่ากระต่าย โอเค คลิปนี้น่าจะอัดยาวเป็นพิเศษเลยมั้งไม่ไม่แน่ใจว่าเก้านาทีหรือสิบนาที จริงๆก็ไม่ยาวสำหรับคนดูนะ สำหรับผมมันยาวเฉย กว่าข่วงผมจะอัพโหลดได้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม นอกจากผมแค่ประมาณ ไม่กี่ไม่กี่กิกะไบต์เอง ประมาณร้อยประมาณร้อยกว่ากิกะไบต์เองมั้ง แค่นี้แค่ mini world ผมก็ล่อไปประมาณแค่ mini world ก็ล่อไปประมาณสักเท่าไหร่วะ เขาเรียกว่าอะไร ประมาณสักเจ็ดสิบห้า เอ็ม แล้วไม่เจ็ดมันเจ็ดร้อยสักอย่างแหละเจ็ดร้อยห้าห้าแล้วไม่รู้ โอเค skip ไปเลยลุย bro โอเคคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าจะ skip คือ skip ตัดไม้ เวลาตัดไม้นาน ชิบเลย แป๊บนึงไอ้นี่สำคัญโอ้ยไข่นกกระจอกเทศ เอายังไม่เก็บมาด้วยชิดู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  เออ เออเกือบเกือบเกือบ ของสำคัญด้วยด้วย โอ้ย จะสร้างบ้านแถวๆนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ผมมีประสบการณ์สร้างบ้านแบบล้นเหลือเลย มั้ง ผมอาจจะพูดอะไรแปลกๆนะคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปลอตไมนิ่งผมก็เลยพูดมั่วๆไป ก็ไม่มั่ว พูดเหมือนคนไม่เคยเล่นเกม เออ จะทำเลสร้างบ้านทำเลตรงไหนดีเออ ตรงนี้ก็แบบ ใช้ทรัพยากรหมู่บ้านเกินไป อืม ดูแลสร้างบ้านตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีประสบการณ์กับมึงแหละ รู้ว่ากูสู้กับมึงยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่มีเกาะ เอ้ย ไอ้พวกสารเลวไอ้ต่ำช้านี่ ตอนนี้ผมไม่รู้แหละว่าผมควรสร้างบ้านตรงไหนดี
ยัง
อืมโอเคสคริปต์ไปเลยแล้วกัน โอเคนะคุณผู้ชมยังอย่างต้นคลิปที่ผมจะบอกว่าจะอัดสิบนาทีผมว่าไม่ไหว ถ้าจากผมเนี่ยไม่ไหว มั้ง แล้วก็ตัวผมด้วยผมไม่ค่อยไหวละ ผมได้สร้างบ้านทำอะไรเสร็จแล้วนะ เอ่อต้นไม้ทีหลังขนแกะ เดี๋ยวค่อยเอาไปย่อย อืมฮึ เก็บแร่ไปก่อน ยังไม่ได้ใช้ โอเคอุ้ย ไม่ได้ดูหลอดอาหารคงตายแล้วแหละ <laughs> คลิปนี้น่าจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก ผม ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ โอ้ย เฮ้ยต้นไม้ก็อันนั้นจังเลย คลิปนี้น่าจะไม่ได้ใส่ความเร็วสักอย่างคลิปนี้น่าจะไม่ได้ใส่ full speed นะ เพราะส่วนใหญ่ผมจะพูดแบบโง่ๆเลยแล้วกัน นี่คืออาหาร infinity สำหรับผม มันเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับผมมาก ไม่มีมาคือ ผมอยู่ไม่ได้แน่ๆ เจาะโอเค อาหาร infinity ตัวนี้มันน่าจะออกมาตอนไหนแต่ก็ฆ่าได้ก็ฆ่าแหละ อือฮึ จนพอมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งละ เอ้ย งงก็งงชิบหายเลย บางทีก็ขออภัยกับคำหยาบนะครับ อืม จิบจิบ จิบ จิบจิบจิบ จิบจิบ สุดยอดมานิ่ง รู้ไหมสิ่งที่ผมดีใจที่สุดเวลาทำ YouTube คืออะไร มีคนคอมเมนต์ไหม คนคอมเมนต์คือผมดีใจมาก เดี๋ยวผมจะขึ้นคนที่คอมเมนต์บนหัวผม ทั้งหมดแม่ผมจะขึ้นคนที่คอมเมนต์ ของผมทั้งหมดเลยแล้วกัน เอาเลย นี่คนที่คอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่มาคอมเมนต์มาก โอเค คลิปนี้ก็ น่าจะแค่นี้แหละ โอเค ช่องผมไม่มีคนตัดต่อแล้วทั้งนั้น ตัดเองล้วน เจาะ โอเค เอ้ย วางประตูผิด คนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามด้วย ลาก่อน บาย